สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับนัตตี้อีกเช่นเคยนะคะ ที่ Channel M&N Ford กับการรีวิวรถยนต์ Ford นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มนะคะนัตตี้นะคะอยู่ที่ Ford Auto Gallery Pathumthani โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ1ถึง 6 ปีซ้อนเลยนะคะ วันนี้นัตตี้จะพามาชมในรุ่น XLT นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ ราคาจำหน่ายของเขานะคะ จะอยู่ที่ 902,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.2 ลิตรนะคะ แรงม้าของเขานะคะ สูงสุดอยู่ที่ 160 แรงม้าเลยนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ เกียร์ออโต้ 6 สปีด ในส่วนของเกียร์ธรรมดาก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ ราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ 857,000 บาท ก่อนที่นัตตี้นะคะจะพาไปรับชมเจ้าคันนี้นะคะ ที่จอดอยู่ข้างๆนัตตี้ตรงนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าชุดแต่งเหล็กรอบคันได้หล่อมากนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ไม่รอช้าค่ะเรามารับชมกันเลยเนาะเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลย ในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ตัวนี้กระจังหน้าจะเป็นในแบบของ Raptor นะคะ ที่นัตตี้ได้จัดเปลี่ยนให้ ตัวชิ้นงานกระจังหน้าจะมาเป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับฟอนต์นะคะ FORD Ford ตัวใหญ่ ๆ ตรงนี้เลยนะคะ สีดำตัดขอบด้วยสีแดง ตกแต่งความสวยให้กับในส่วนของตัวกระจังหน้าเข้าไปอีกนะคะ จะเป็นไฟ LED นะคะ ให้ทั้ง 3 จุดเลย ตรงนี้ไฟ LED จะเป็นสีขาวนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูในส่วนของตัวกันชน กันชนที่นัตตี้จัดเปลี่ยนให้ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าเหล็กของ HAMER นะคะ มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ พร้อมกับตัวยางรองกันกระแทกเสียงนะคะ ไม่ให้เสียงดัง ขณะที่ลูกค้าขับขี่นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวกันชนนะคะ เขาจะมีเป็นตัวไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยเลยนะคะ พร้อมกับตรงนี้นะคะจะเป็นช่องไว้สำหรับไฟตัดหมอกนะคะ ที่เป็นไฟ LED ที่มากับตัวรถนั่นเองค่ะ ถัดมาทางด้านบนฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฟิตนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าเลือกมานะคะ ขอเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวม้าก็จัดทำสีให้นะคะ ตัวม้าเป็นสีแดงนั่นเอง ตัวชิ้นงานของสกู๊ปจะมาเป็นสีดำด้านนะคะนัตตี้ก็จัดทำสีให้เป็นสีขาวก็คือสีเดียวกับตัวรถ ตัดกับสีดำด้านของตัวสกู๊ปนั่นเองก็ช่วยเพิ่มมิติแล้วก็ความโดดเด่นให้กับทางด้านหน้าของตัวรถนะคะ ตกแต่งความสวยเข้าไปอีกด้วยคำว่า Ranger เป็นตัวอักษรอะคริลิกสีแดงค่ะ ลูกค้าสังเกตได้ว่าคันนี้ลูกค้าเขาขอให้ตกแต่งเป็นแบบว่าสีดำด้านตัดกันกับสีแดงเพื่อให้ดูโดดเด่นนะคะ ถัดมาเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวไฟหน้าสำหรับไฟหน้าคันนี้นะคะนัตตี้จัดทำให้เป็นไฟหน้ามัสแตงเต็มระบบเลยนะคะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟมัสแตง3คีบนะคะ เป็นไฟ LED มาพร้อมกับนะคะ Daytime Running Light ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งมาให้ด้วยนะคะ เป็นแบบนี้เลย ในส่วนของตัววงแหวนนะคะ ตัวนี้จะเป็นวงแหวนสี่เหลี่ยมเป็นไฟ LED สีขาวนะคะ แล้วก็ในส่วนของตาลูกแก้วนะคะ ลูกค้าเลือกได้ค่ะ อยากได้เป็นสีอะไร สีแดง สีเขียว สีน้ำเงินตัวนี้เลือกได้เลย แล้วก็ติดตั้งเพิ่มไปให้นะคะ จะเป็นตัวครอบไฟหน้าสีดำด้านค่ะ ลูกค้าสังเกตเห็นว่าตรงตัวชิ้นงานกันชนหน้าเหล็กของ HAMER จะมีเป็น QR code ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น QR code ไว้สำหรับให้ลูกค้าสแกนเพื่อรับประกันงานนะคะของ HAMER นั่นเองค่ะ ถัดมาเดี๋ยวเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็โดดเด่นเลยนะคะ ที่ตัวคิ้วล้อหมุดขนาด 6 นิ้วนะคะ เป็นสีดำด้าน ตัวนี้หมุดนะคะจะเป็นหมุดหล่อจะไม่เจาะตัวถังรถแต่อย่างใดนะคะ การติดตั้งงานจะติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษ แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ถัดมาทางด้านล่างเลยนะคะ เพิ่มความบึกบึนนะคะ เพิ่มความแกร่งให้กับตัวรถไปอีก เดิมๆในรุ่น XLT นะคะแม็กยางจะมานะคะ เป็นขอบ 17 สำหรับคันนี้นัตตี้จะเปลี่ยนให้เป็นแม็กยาง all terrain นะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 16 ลูกค้าจะสังเกตว่า เอ๊ะ บางทีลูกค้าจะถามเนาะว่าเดิมๆ 17 แล้วเปลี่ยนเป็น 16 จะเล็กไหมลูกค้าดูได้เลยค่ะ ไม่เล็กเนาะด้วยขนาดยางที่เขาเป็นยางที่มีขนาดใหญ่เป็นยาง AT นะคะ ยาง AT ก็คือยาง all terrain สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนทั้งทางเรียบและทางลุย ดอกยางเขาก็จะมาใหญ่ ๆ แบบนี้เลย ซึ่งซีรีส์ยางของเขานะคะจะอยู่ที่ 265 70 R16 ในส่วนของตัวแม็กเนี่ยตัวนี้จะเป็นแม็กลายมาเวลสีดำด้านค่ะ ซึ่งตัวแม็กกับยางนะที่มีให้เลือกนะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยอยากได้เป็นแบบไหน ในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ ตัวนี้นัตตี้ครอบให้เป็นสีดำด้านค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของคิ้วกันสาดนัตตี้จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้นะคะ รับประกันชิ้นงานอยู่ที่ 1 ปีค่ะ ฟิล์มนะคะนัตตี้จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะของลามิน่ากาเซียค่ะ บานหน้า 60% รอบคัน 80% นะคะสำหรับคันนี้ ทางด้านบนนะคะราวหลังคาเป็นสีดำด้านติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่และความหล่อให้กับตัวรถเท่านั้นนะคะ จะไม่ได้เจาะกับตัว body ของตัวรถนะคะ ลูกค้าไม่สามารถที่จะไปโหนนะคะ หรือว่าใส่ถาด rack เพิ่มเติมได้นะคะ ตัวนี้ ถัดมานะคะ เบ้ารองมือเปิด ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ สติกเกอร์สาดโคลนนะคะ ตกแต่งมาเป็นแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกลายมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งลายสติกเกอร์นัตตี้มีให้เลือกมากกว่า 100 ลายเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดอยากได้สติกเกอร์ไม่ซ้ำแบบใคร เป็นแบบของตัวเอง หรืออยากได้ลายเปลี่ยนคำว่า Ranger เป็นชื่อนามสกุลลูกค้าตัวนี้จัดให้ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมาทางด้านล่างนะคะ จะเป็นบันไดข้างเหล็กของ HAMER นะคะ ตัวบันไดข้างเหล็กของ HAMER ข้อดีของเขานะคะ จะมีไฟส่องสว่างทางเดินมาให้ แล้วในส่วนของตัวบันไดลูกค้าไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะลื่น จะมีเป็นตัวตะแกรงนะคะ ตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันลื่นมาให้ด้วยค่ะ แล้วก็รับน้ำหนักได้เป็นอย่างดีค่ะ ถัดมานะคะ ตัวนี้จะเป็นข้อฝาถังน้ำมันนะคะ สีดำด้านช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเช่นกันนะคะ ต่อมาทางด้านบนตรงนี้เลยที่ลูกค้าเห็นนะคะ บนกระบะ liner จัดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ติดตั้งให้เป็น roll bar เหล็กของ OUTLANDER แบบแขนยาวนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยเลย บางท่านนะคะจะถามนัตตี้ว่าระหว่าง roll bar เหล็กกับ sport bar ติดอันไหนดี อันไหนสวยกว่ากัน ถ้าถามนัตตี้เอาจริงๆ sport bar ก็เน้นในเรื่องของความสปอร์ตตามชื่อเขาเลยนะคะ แล้วก็สวยหรู ในส่วนของตัว roll bar เหล็กก็จะเน้นในเรื่องของการใช้งานนะคะ สามารถผูกของรัดของได้นั่นเองค่ะ ถัดมาเรามาดูในส่วนของไฟท้ายกันนะคะ เปลี่ยนไฟหน้า LED แล้วไฟท้ายก็ต้องเปลี่ยนเช่นเดียวกัน ตัวนี้เป็นไฟท้าย LED แบบตัว J นะคะ เป็นไฟตัว J นะคะ อันนี้นัตตี้เรียกเองนะคะ เรียกตามไฟรูปไฟเขาเลยเนาะ แล้วก็โคมไฟรมดำมาให้อย่างสวยเลยค่ะ ถัดมาในส่วนของตัวกระบะ ท้ายนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้นะคะ เป็นครอบฝากระบะท้ายนะคะ ตัวชิ้นงานเขาจะมาเป็นสีดำด้านช่วยในเรื่องของการกันรอยได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ฟรอนต์นะคะ FORD ลูกค้าให้ทำเป็นสีแดงค่ะ เพื่อให้ทางด้านท้ายของตัวรถดูโดดเด่นไปด้วยกันกับทางด้านหน้านะคะ เหมือนกันเลย ถัดมานะคะนัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นกันชนท้ายเหล็กของ OUTLANDER นะคะ ตัวนี้จะมีเป็นที่เหยียบขึ้นลงให้ด้วยนะคะ อำนวยความสะดวกให้ด้วยเลย มาพร้อมกับห่วงลากจูงสีแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นหัวบอลลากจูงสามารถใช้งานได้จริงนะคะ การติดตั้งงานนะคะ จะติดตั้งด้วยกันกับแชสซีของตัวรถค่ะ ลูกค้าสามารถลากจูงได้เลย แล้วก็เซ็นเซอร์นะคะที่อยู่กับ กันชนเดิมของตัวรถนะคะนัตตี้ก็ให้ช่างนะคะ จับย้ายมาใส่ให้ที่ตัวกันชนแต่งนะคะ สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลย ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังที่ขึ้นทางบนหน้าจอของตัวรถนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนัตตี้พาไปชมทางด้านในห้องโดยสารของเจ้าคันนี้กันนะคะ ทางด้านในห้องโดยสารของรุ่น XLT นะคะ จะมาพร้อมกับเบาะหนัง สีดำเดินด้ายสีเทานะคะ ไฟหน้าออโต้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ในส่วนของหน้าจอคันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้กับลูกค้าเป็นหน้าจอ Android นะคะ แบบสัมผัสให้ด้วย ตัวนี้สามารถดู YouTube ได้นะคะ หน้าจอตัวนี้แล้วก็มีระบบนำทางให้ด้วยค่ะ ก็คร่าวๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ของรุ่น XLT ที่มาพร้อมกับชุดแต่งเต็มเหล็กรอบคันนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบสไตล์การแต่งแบบนี้นะคะ รับชมรีวิวจบแล้วแคปหน้าจอทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามข้อมูลนะคะแคมเปญโปรโมชั่นกับนัตตี้ได้ที่เบอร์ 0959522887 นะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ อีกช่องทางหนึ่งจะเป็นเพจ Facebook M&N FORD ค่ะ Location ของโชว์รูมจะอยู่ทางด้านใต้นะคะ Ford Auto Gallery Pathumthani มาหานัตตี้ได้ที่นี่นะคะ ลูกค้าที่อยู่ห่างไกลกันซื้อรถออนไลน์กับนัตตี้ปลอดภัย 100%แน่นอนค่ะ โอนเงินจองเข้าบัญชีบริษัท ที่สำคัญอย่าเพิ่งจองรถกับใครถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้านะคะ กดสั่นกระดิ่งไว้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ